รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Kids
Smart Kids เด็กไฮเทค
เด็กไฮเทค ผมพี่หลามจิโกไอที
ผมแพทลูกพี่หลามครับ ผมพีทลูกพี่หลามเหมือนกันครับ
พบกับเรา3คนนะครับ3พ่อลูกที่จะมาให้ความรู้และสาระน่ารู้มากมายในรายการของเรานะครับติดตามชมได้แบบนี้ทุกสัปดาห์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณน้องๆหนูๆนะครับเด็กวัยเดียวกันกับน้องแพทน้องพีทนี่นะครับติดตามชมรายการนี้ได้เลยมีสาระความรู้เกี่ยวกับเด็กๆด้วยนะครับหรือว่าจะเป็นคุณผู้ชมทั่วไปก็ได้นะครับดูแล้วได้ความรู้ไปด้วยแน่นอนเพราะว่ารายการของเรานะครับมีช่วงต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่มีสาระความรู้เราแบ่งออกเป็นหลายๆช่วงในรายการยกตัวอย่างมีช่วงอะไรบ้างครับน้องแพทครับ
มีช่วงที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ
โอ้ช่วงเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ชื่อช่วงอะไรครับ
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
โอ้นี่นะฮะน่าสนใจมากเลยนะครับแล้วก็มีช่วงอะไรอีกครับน้องพีท
ทันโลกทันเทคครับ
เป็นช่วงเกี่ยวกับ
เทคโนโลยีครับ
ทั้งสองเรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเด็กรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายช่วงนะครับมีช่วงเตือนภัยด้วยอย่างระวังภัยไซเบอร์นะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ให้ความรู้ว่าบนโลกอินเทอร์เน็ตบนโลกออนไลน์เนี่ยมีเภทภัยอะไรบ้างที่เราจะต้องระมัดระวังตัวแถมยังมีสาระน่ารู้สำหรับเด็กๆในช่วง Kids ทัน IT อีกด้วยนี่งั้นเราไปเริ่มต้นกับช่วงแรกของรายการกันเลย สนุกคิดวิทยาศาสตร์ เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับชื่อช่วงอะไรนะน้องแพท
สนุกคิดวิทยาศาสตร์ครับ
โอ้นี่นะฮะหลังจากต่อจากตอนที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอไว้ถึงเรื่องอะไรนะครับ
เรื่องกำเนิดจักรวาลตอนที่5
ตอนนี้เป็นตอนที่5แล้วนะ
ครับ
หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับเราได้ทราบกันแล้วนะครับว่าจักรวาลเนี่ยเริ่มต้นนะฮะด้วยการบิ๊กแบงบิ๊กแบงนี่ไม่ใช่ระเบิดนะแต่มันคือ
การขยายตัวอย่างรวดเร็ว
อย่างรวดเร็วรวดเร็วแค่ไหน1 ส่วน
1 ส่วน
ยกกำลัง
ติดลบ23ต่อวินาที
โอ้โหเร็วมากๆนะฮะเรียกว่าเป็นการขยายตัวอย่างรุนแรงนะครับวันนี้กำเนิดจักรวาลตอนที่5เราก็จะมาศึกษากันต่อว่าหลังจากบิ๊กแบงแล้วเกิดอะไรขึ้น บางคนอาจจะเกิดคำถามว่าอ้าวอย่างนี้แปลว่าบิ๊กแบงเสร็จปั๊บขยายตัวออกมาแล้วก็มีดวงดาวลอยออกมาเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยอย่างนี้เหรอ
อืม
เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ผมว่าไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ก่อนหน้านั้นคือจักรวาลว่างเปล่าใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพอเราจะพุ่งวาบออกมาเนี่ยนะฮะพอวาบเสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นมีใครทราบบ้างน้องพีทราบไหม
เออมันเย็นตัวลงเหรอ
ฮะ หลังจากวาบเนี่ยมันมีอะไรโผล่มาไหม
มันไม่น่ามีอะไรโผล่มาเลย
ไม่ได้เพียงอะไรโผล่มามันคือการวาบสว่างวาบอย่างรวดเร็วเป็นสีขาว
ใช่ ใช่
ใช่ไหมฮะ คำตอบถูกต้องครับน้องพีทและน้องแพทนี่ฉลาดมากๆนะครับเพราะว่าพ่อหลามเล่าให้ฟังหลายรอบแล้ว <laughs> นะฮะ หลังจากบิ๊กแบงนะฮะบางคนเข้าใจว่าบิ๊กแบงคือขยายวึ่มออกมาแล้วมีดวงดาวมาเลยไม่มีครับ หลังจากบิ๊กแบงคือไม่มีอะไรเลยแล้วมันจะกลายเป็นจักรวาลได้ยังไง
ใช
ถูกไหม่ฮะคือ พอขยายตัวมาเสร็จเรียบร้อย ในเวลานั้นนะครับมีแต่พลังงานที่ถูกแผ่ออกมาอย่างมหาศาลพลังงานมาพร้อมกับอุณหภูมิมหาศาลด้วยนะครับทำให้เกิดความร้อนแบบระดับแบบโอ้โห
อุณหภูมิ ร้อน
หลายล้านองศาเลยอะ
ดวงอาทิตย์
ร้อนกว่าดวงอาทิตย์อีก
โอ้โห
แต่อันนี้เหมือนแบบกองไฟอันใหญ่ๆเริ่มเทิ่มเลย
โห
นะฮะมันก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยในช่วงนั้นเพราะว่าอุณหภูมิมันสูงมาก ถูกไหมฮะ ต้องรอสักพักครับรอให้เย็นตัวลงนะฮะซึ่งใช้เวลารอนานไหมครับคิดว่านานไหม
นั่นไง ไม่นาน
ไม่นานอ่ะประมาณกี่วันกี่เดือนกี่ปีลองคำนวณดู
น่าจะ พอที่ไดโนเสาร์จะอยู่ได้
โอ้โหไดโนเสาร์ยังไม่เกิดเลยเพราะยังไม่มีดาวไดโนเสาร์ไม่รู้จะไปอยู่ดาวดวงไหน <laughs> ใช่ไหมฮะพีทคิดว่านานแค่ไหนครับกว่าอุณหภูมิทั้งหมดจะเย็นตัวลง
เออ ประมาณน่าจะ10,000 ปี
10,000 ปีโอ้นี่เป็นการคาดการณ์ของน้องพีทนะครับบอกว่า
อืม
10,000 ปี ก็เยอะกว่านั้นนิดหน่อย
นิดหน่อยเหรอ
ครับประมาณ500ล้านปี
นิดหน่อยตรงไหนเนี่ย
นิดหน่อยตรงไหน <laughs> นะฮะเพราะว่ามันเป็นอุณหภูมิสูงมากมันก็เลยต้องใช้เวลาในการคลายตัวแล้วก็เย็นตัวลงใช้เวลานานมากช่วงจักรวาลนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าเราดูไทม์ไลน์ของการ กำเนิดของบิ๊กแบงนะฮะเราจะเห็นว่าหลังจากบิ๊กแบงแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงเวลาว่างเปล่าเป็นสีดำๆมืดๆเหมือนเดิมเลย
อือฮึ
เป็นช่วงเวลาที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยประมาณ500ล้านปี
500 ล้านปี
ทุกอย่างนิ่งสงบเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรเลย
เพราะว่า ในระดับสายตาเราเนี่ยเราจะมองไม่เห็น แต่จริงๆแล้วในอวกาศทั้งหมดเนี่ยนะครับในบรรยากาศของอวกาศทั้งหมดเนี่ย มันมีแร่ธาตุและสสารอยู่
แร่ธาตุและสสารอือฮึ
แร่ธาตุและสสารอยู่ ในความร้อนเหล่านั้นนะอุณหภูมิที่ร้อนมากๆเนี่ยมันทำให้อะตอมหรือว่าโปรตอนหรือว่าอิเล็กตรอนของแร่ธาตุต่างๆเนี่ย มันอยู่นิ่งไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
ด้วยความร้อนทำให้ตัวมันเนี่ยขยับอยู่ตลอดเวลา
อืม
มันก็เต้นตลอดเวลาเต้นไปเต้นมามันก็เกิดการชนกันชนกันชนกันปุ้ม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 ธาตุที่เกิดขึ้นง่ายที่สุด ในอวกาศก็ถูกเกิดขึ้นหลังจากที่บรรยากาศมันเย็นตัวลงพอเย็นตัวลงเนี่ยทุกอย่างมันก็จะชนกันแล้วก็จะควบแน่นมากขึ้นธาตุที่เกิดขึ้นได้ง่ายที่สุดในอวกาศ
อือฮึ
แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของดาวทั้งปวงก็คือไฮโดรเจน
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจน
อ๋อ นั่นคือทำไมถึงมันอยู่ทุกที่ในอวกาศเลย แทบทุกที่ในอวกาศ
นะ คุณรู้ด้วยเหรอว่าในทุกที่อวกาศเนี่ยมีไฮโดรเจนอยู่
รู้
ใช่ไหมฮะสมมุติว่าตอน 6 ของเราเนี่ยนะจะต้องพูดถึงกำเนิดดวงดาวว่าดวงดาวมันก่อตัวขึ้นมาได้ยังไง
อือฮึ
ถ้าเราต้องรอถึง500ล้านปีเนี่ยรายการเราน่าจะจบไปนานแล้ว
ใช
คุณผู้ชมน่าจะแบบว่าโอ้โหไม่น่าอยู่แล้วอะนะมันต้องรอนานมากงั้นเรารวบรัดตัดความนะครับเราสามารถสกิปข้ามเวลาไปเลย500ปีเป็นช่วงที่จักรวาลไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
่
นะหลังจากบิ๊กแบงมาเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยมีแต่อุณหภูมิที่ลดลงทุกวันนี้เนี่ยอุณหภูมิที่แผ่ขยายออกมาของบิ๊กแบงเนี่ย
อือฮึ
ก็ยังแผ่ขยายออกมาเรื่อยๆ นะฮะจำคำศัพท์เดิมได้ไหมที่พ่อเล่าให้ฟัง
อ๋อจำได้
Cosmic Microwave
ไมโครเวฟแบ็คกราวด์
background
background radio มนุษย์เราเนี่ยรู้ได้ว่า Big Bang เกิดขึ้นเพราะว่ามันมี Cosmic Microwave Background เนี่ยแผ่อยู่เต็มจักรวาลหมดเลยแล้วมันก็ขยายตัวออกมาเรื่อยๆนะฮะแผ่ออกมาเรื่อยๆแล้วเราวัดได้ทุกตำแหน่งทุกพื้นที่แสดงว่ามันต้องมีการแผ่พลังงานหรือความร้อนที่มีขนาดใหญ่มากๆนะแล้วทุกวันนี้
ขยายไปเรื่อยๆอือฮึ ครับ
Cosmic Microwave Background เนี่ยอุณหภูมิเท่าไหร่รู้ไหม
1 ล้านองศา
โอ้โหมันถ้า1
อืม
ล้านองศาเราก็อยู่ไม่ได้สิน้องพีท
เออจริงด้วย
โลกเราคงสุกไปหมดแล้วลูก
ติดลบ 271
เฮ้ยมีการส่งซิกกันเกิดขึ้นคุณส่งซิกใหม่ดิส่งซิกใหม่ ติดลบ
ลบ 7 271 270 ติดลบ 270
2 2 10 270 องศา นี่ไงโอ้โห
องศา นี่ไงทำได้แล้ว
มันคืออุณหภูมิที่ใกล้0องศาสมบูรณ์ทุกวันนี้นะครับ Cosmic Microwave Background เนี่ยจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณลบ270องศาเซลเซียสนะครับแต่เรายังสามารถวัดคลื่นเหล่านั้นได้อยู่ นี่
วัดได้ไงอ่ะ
อ้าวมันก็เราก็ใช้พวกสเปกโตรมิเตอร์หรือว่าเครื่องวัดคลื่นความถี่วัดเข้าไปแล้วก็คำนวณ ยิ่งเดินทางนานก็ยิ่งเกิดปรากฏการณ์
อืม
redshift เขาก็จะแสงเขาก็จะเหลื่อมไปทางสีแดงเยอะใช่ไหมฮะ
แล้วตอนนี้มันไกลจากโลกเราเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไกลออกไปนอกโลกเจอเลย
ฮะเหรอ
เจอ cosmic คือทุกอณูของจักรวาลมี cosmic microwave background เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลยเหรอ
ใช่
สีเขียว
เราจะพลอตออกมาแล้วให้เห็นว่ามันเป็นสีเขียวแต่จริงๆมันไม่มีสี
สีเขียว
มันอยู่ในย่านแบบอินฟราเรดแล้วซึ่งมันมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า
เราจะถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่ามันจะเป็นใสๆแบบไม่เห็นเลย
เป็นความว่างเปล่าอย่างนี้เลย
โอ
นี่นะฮะไม่มีอะไรเลยเหมือนลมๆอยู่ตอนนี้เลย
้ อือฮึ
นะฮะเพราะฉะนั้น จักรวาลในช่วงแรกจึงไม่มีอะไรเลยแล้วก็รอแต่อุณหภูมิที่เกิดขึ้นเนี่ยได้สร้างบางสิ่งบางอย่างให้ขยับตัวแล้วก็วิ่งเข้าชนกันพอเริ่มชนกันเขาก็จะก่อตัวเป็นสสารหรือเป็นก๊าซหรือเป็นแร่ธาตุ
อืม ใช่ค่ะ
ที่เกิดขึ้นบนอวกาศและทั้งหมดนี้จะกลายเป็นดาวต่อไปเป็นดาวได้ยังไงโอ้โห
โอ้โห
ต้องเล่าต่อเลยวันนี้หมดเวลาช่วงแรกแล้วฮะเอาเท่านี้ก่อนนะต้องไปต่อตอน6นะครับใช่ไหมครับโอเค
ครับ ใช่ สนุก
อ่ะหมดเวลาช่วงแรกนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันในช่วงที่2เรามาเปลี่ยนพูดคุยกันเรื่องของเทคโนโลยีกันบ้างดีกว่านะครับในช่วงที่2ของรายการไปเลยชา ทันโลกทันเทค กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับชื่อช่วงอะไรนะครับ
ทันโลกทันเทคครับ
นี่ทราบมาว่าน้องพีทมีคำถามเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยากจะมาถามแล้วพูดคุยกันในรายการในตอนนี้ครับผม
ใช่ครับ
มีเรื่องอะไรครับ
ทำไมถึงคอมพิวเตอร์มีอยู่สองระบบครับ
อ๋อมีระบบอะไรบ้างครับ
Windows กับ Mac ครับ
โอ้นี่น้องพีทถามว่าทำไมคอมพิวเตอร์ถึงมีอยู่แค่2ระบบเพราะว่าน้องพีทเคยเห็นแค่2ระบบนี้ซึ่งคนส่วนใหญ่โดยทั่วไปก็จะเห็นแค่2ระบบนี้เหมือนกันนะไม่เชื่อเราลองไปถามพี่แพทดูนะครับ
อืม
เห็นระบบอื่นบ้างไหมครับ
ไม่เคยครับ
บนคอมพิวเตอร์นะไม่เห็นนะก็เห็นอยู่แค่2อันนี้
อืม ครับ
Windows ก็คือเครื่อง PC
ครับ
ถูกไหมฮะแล้วบน Mac นี้ก็จะเป็นพวก MacBook ของ Apple ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วในโลกนี้นะครับมีระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับมีมากมาย มีเป็น10เป็นร้อยระบบปฏิบัติการเลย
โอ้โห
งงไหม
ผมไม่เคยเห็นเลย
มันแปลกนะสำหรับพีทเนี่ยหรือว่าน้องๆทุกคนน่าจะรู้สึกว่าแปลกเพราะว่า ถ้ามันมีเยอะขนาดนั้นทำไม พวกเราถึงไม่เคยเห็นเลย
ใช่
ใช่ไหมฮะก็เพราะว่ามันมีคนนิยมใช้น้อยมากๆบางที่เนี่ยเขาก็ใช้กันแต่ว่าเขาใช้กันอยู่เฉพาะบางกลุ่มบางงานลักษณะ
น้อยมาก
เสร็จแล้วก็แทบจะไม่ให้คนอื่นเห็นเลย
ๆอืม
แต่ถ้าเราใช้งานอยู่ตามบ้านทั่วไปเราเป็นบุคคลทั่วๆไปที่ใช้งานแบบปกติเนี่ย
อ่า เขาก็จะใช
เราก็จะเห็นอยู่แค่2แบบนี้เราย้อนไปสักนิดนึงนะฮะตั้งแต่สมัยเราเริ่มมีเครื่องคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลครั้งแรกๆเลยนะครับเครื่องส่วนบุคคลแรกๆเลยเนี่ยก่อนที่จะเป็น
้ ครับ
IBM PC ในปี 1981 เนี่ย เราต้องนับย้อนกลับไปตั้งแต่ปี 1975 นะครับกับเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ชื่อว่า
อืม
Altair นะฮะ
เอาแต่
Altair เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องขนาดเล็กเครื่องแรกแล้วกันไมโครคอมพิวเตอร์
เอาแต่ โอ
เพราะส้มัยก่อนหน้านั้นตอน ENIAC จำได้ไหมที่บอกว่าขนาดใหญ่เท่าบ้านเลยพอเขาพัฒนากลับมาเพิ่มให้เล็กลงเนี่ยในปี
อีเนี่ย
1975 ออกมาเป็น Altair Altair ก็เริ่มให้ความสนใจกับคนทั่วไปนะครับคนทั่วไปเริ่มสนใจว่าเอ๊ะ ถ้ามันไซส์เล็กขนาดนี้ถ้ามันราคาไม่แพงมาก
อือหือ
เราก็สามารถซื้อไปใช้ที่บ้านเราได้นะยุคของ Altair เนี่ย ระบบปฏิบัติการก็เป็นระบบที่ถูกเขียนขึ้นมาเองเพื่อที่จะเรียกฮาร์ดแวร์ต่างๆทำงานได้นะฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยสมัยนั้นเขาจะยืนอยู่บนภาษาโปรแกรมเมอร์หรือว่าภาษา programming บนคอมพิวเตอร์เนี่ยที่เรียกว่าภาษาเบสิก
อืมแล้วตอนนั้นมีคีย์บอร์ดไหม
คีย์บอร์ดมีแล้ว
มีแล้วโอเค
ต้องมีคีย์บอร์ดเพื่อที่จะ input แต่ยังไม่มีเมาส์
อ้าวอืมโอเค
นะฮะ พอมีคีย์บอร์ดเสร็จปุ๊บการจะ input ข้อมูลหรือว่าการจะ input คำสั่งอะไรก็จะเป็นลักษณะในเชิงโค้ดนะ ระบบซอฟต์แวร์เป็นแบบโค้ดซะส่วนใหญ่คือต้องพิมพ์โค้ดลงไปนะครับคนที่สนใจเรื่องภาษาเบสิกแล้วสนใจคอมพิวเตอร์
โค้ด
Altair มากคือใครรู้ไหม เจ้าของบริษัท
บิลเกต
เอ้ยชาอุ้ย
อื ม
นี่ความจำดีเฮ้ยความจำดีบิลเกตเนี่ยตอนนี้ไม่มี Microsoft เลยนะยังเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่มหาลัยอยู่เลย
โอ้โห
พอเขาเห็นเครื่อง Altair ปุ๊บเขาวิ่งไปเลยไปหาเจ้าของเครื่อง
วิ่งไปไหน
Altair เลยผมเขียนซอฟต์แวร์ภาษาเบสิกให้เครื่องนี้นะเจ้าของบอกโอเคเลยกำลังอยากได้คนเขียนโปรแกรมพอดีเลยเขียนให้
เหรอ
สร้างซอฟต์แวร์ให้
อ่าฮะ
แล้วก็ขายได้ตังค์
ฮะ
พอขายได้ตังค์ปุ๊บบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง
โอ้
IBM นี่เป็นบริษัทที่แบบใหญ่มากนะทำเครื่องทำเรื่องคอมพิวเตอร์ทำหลายๆ
อืม น่าจะเก่าน่าดูเลย
เรื่องขึ้นมา ใช่ทาง IBM ก็มีโปรเจกต์พอดีอยากจะสร้างเครื่องคอมพิวเตอร์ที่เล็กกว่านั้นหน่อยเอาแบบซื้อไปใช้
ฮะเล็กกว่านั้นอีกเหรอ
เล็กๆกว่าเครื่องนี้เอาแบบเหลือแค่นี้พอ
ฮะ
นะ
ทำได้เหรอ เล็กทำได้เหรอ
กว่าตอนนี้อีกอะ
ใช่ใช่โดยที่เขาคอนเซปต์เขาคือ personal computer ไง
ให้เล็กขนาดนี้เหรอ
personal computer ตัว P กับตัว C ย่อเป็น PC ไง
อ๋อ
PC ไงคอมพิวเตอร์ PC
อ๋อ
นี่แหละ IBM เป็นคนแรกที่ทำในปี 1981
เฮ้ย
ระบบที่จะจัดการกับเครื่องนั้นแล้วเปิดเครื่องนั้นได้ก็เขียนโดยมิสเตอร์บิลเกตคนนี้แหละ
บิลเกตอีกแล้วเหรอ
แต่บิลเกตเขาฉลาดมากนะ
บิลเกตเขียนโค้ดเก่งมากเลย
ใช่ใช่แต่เขาไม่ได้เขียนเองนะ
อ้าว
เขาไปซื้อโปรแกรมของอีกคนหนึ่งมาแล้วก็มาดัดแปลงนิดหน่อยแล้วก็ส่งให้
อือฮึ
IBM
อ๋อ
ซื้อมาในราคาไม่เท่าไหร่ไม่กี่พันเหรียญประมาณพันกว่าเหรียญ
โอ้ยแต่ก็แพงอยู่ดีอะ
โอ้โหพันกว่าเหรียญ
แต่เขาใช้วิธีอะไรรู้ไหมเขาไปถาม
30,000 กว่าบาท
IBM IBM บอกว่าคุณจะเสนอเงินเท่าไหร่ เราขอซื้อขาดคุณเลยได้ไหม50,000 เหรียญ
อื
โอ้โห
ม
เป็นแพทเอามา50,000 เหรียญซื้อมาพันขายได้50,000
เอา
โอ้โ
เอา
กำไรท่วมท้นมหาศาล
ห
ใช่
เอาเลยใช่ไหมฮะ
เอา
อยากได้บ้างอะ
บิลเกตไม่เอา
เอา
อ้าว
บิลเกตบอกว่าผมขอเป็นทุกๆครั้งที่ IBM ขายได้ แบ่งให้ผมเครื่องละ$8
$8เหรอ
คุ้มไหม
น่าจะคุ้มมั้ง
<laughs> แต่ขายได้ทุกเครื่องเลยนะคือขายได้เท่าไหร่ก็ได้อีกแล้วได้เงินทุกครั้งไหลกลับมาคือมันจะได้เงินไปเรื่อยๆเ
ทุกเครื่องเลยเหรอ
เขาไม่ให้
ขามองการไกลมากเพราะว่าเครื่อง PC เนี่ยขายดีมากคนซื้อไปทั่วโลกเนี่ยนะฮะ
ทั่วโลก
เป็นแสนแสนล้านล้านเครื่อง แล้วคูณ8เข้าไปครับ
โอ้โห 800,000
ถ้าวันนั้นบิลเกตยอมรับเงิน 50,000 เขาอาจจะไม่รวย 10 ปีที่แล้วเนี่ยบิลเกตรวยที่สุดในโลกนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับ อันดับหนึ่งเลย
ไม่รู้เลย
แล้วพอหลังจากนั้นก็จะมีคนคนหนึ่งโผล่มาสองเพื่อน
สองเพื่อนใคร
สตีฟ วอซนีแอกกับสตีฟ จ็อบส์
อ๋อรู้จักแต่คนเดียวสตี
ว่าแล้วว่าแล้ว
เขามา
ฟจ็อบส์
สตีฟจ็อบส์
แล้วครับจากบริษัท Apple Computer ผลไม้แห่งคอมพิวนี่ <laughs> สองคนนี้แหละเป็นคนที่ทำระบบปฏิบัติการที่ชื่อว่า Mac OS
แล้วเขา ให้บิลเกตมาทำอีกไหม
Mac OS
ไม่
อ้าว
เขาอะ ไปทำระบบปฏิบัติการขึ้นมาโดยที่ไปก๊อปมาจาก
เขาเขียนเอง
Xerox อีกทีหนึ่ง
เอ้าก๊อป
แต่ว่ามันจะเป็นระบบปฏิบัติการที่มีเป็นกราฟิก
กราฟิก
แล้วมีเมาส์ด้วย
เอ๊ขยับเมาส์ได้แล้ว
ครั้งแรกของโลกเลย
โอ้ my god
เมาส์ ไม่ใช่หนูหรือเปล่า
บิลเกตเห็นปุ๊บอยากได้แบบนี้มั่ง บิลเกตก็ไปขโมย Xerox บ้างอีกรอบหนึ่ง กลับมาแล้วมาออกแบบกลายเป็น Microsoft Windows ตามหลังมา
โอ
อืม้
นี่เห็นไหม
พี่นึกว่า Microsoft มาก่อน Apple
ไม่ Apple มาก่อน Apple นี่ทำเป็นผู้นำมาก่อนเลย เสร็จแล้วก็มี
อ้าว
Mac กับ Windows ซึ่งครองใจผู้ใช้เป็นจำนวนมหาศาล ในระหว่างทางเนี่ยมีระบบปฏิบัติการอื่นๆเยอะแยะเลยเอายกตัวอย่างให้ดูในช่วงท้ายนี้ รู้จัก BOS ไหม
BOS แป๊บนึงนะ Boss
<laughs> ไม่ BE เลยแล้วก็ OS นะอันนี้ก็เป็นระบบปฏิบัติการเฉพาะเครื่องที่เป็นยี่ห้อ BOS อย่างตัว Steve Jobs เองโดนไล่ออกจากบริษัทก็มาตั้งบริษัท Next ก็มี Next OS ออกมาอีก
Next OS
แต่ Next OS นี่เอาไว้ใช้แบบว่าพวกนักศึกษาแพทย์เท่านั้น มี Chrome OS อันนี้คนใช้
อืม Chrome OS
น่าจะเป็นอันดับรองลงมาจาก 2 อันแรก Chrome OS รู้จักไหมรู้จักเบราว์เซอร์
อืม
Chrome ไหม
รู้จักโคม
Chrome เป็นของบริษัทอะไรครับ
ใช้บ่อยมาก Google
นะ Chrome เป็นของ Google นะครับเคยใช้ไหมเบราว์เซอร์ Chrome
ครับ
ทุกวันนี้ใช้ทำอะไรครับ
เคยใช้ ดู YouTube ครับ
ใช้ดู YouTube โอเค YouTube ก็ของ Google เนาะ
ครับ
Chrome OS เนี่ยมันคือเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ไม่มีระบบอะไรเลย
เอา
เปิดมามีแต่ Chrome Browser อย่างเดียว แล้วทีนี้เราจะใช้อะไรเราก็ไปด้วย Chrome อย่างเดียวเลย เปิดเป็นเว็บเอาอย่างเดียว แล้วไม่ต้องเปิดไม่ต้องปิด คือมันมีแค่เบราว์เซอร์ไง มันไม่ต้องไปปิดให้เสียเวลา อยากปิดก็พับหน้าจอลงก็ใช้ได้เลย แล้วราคาถูกด้วยนะ แต่บ้านเราไม่ค่อยนิยม
อ้าว
มีคนใช้น้อย มีระบบปฏิบัติการพวกทางฝั่ง
น่าเหลือ
IBM Server นะครับ มี Linux นี่รู้จัก Linux ไหม
Linux
Linux นี่สัญลักษณ์เขาจะเป็นเหมือนแบบนกเพนกวินหน่อย
นกเพนกวิน
อ๋อ
ๆนะ
ไม่เคยเห็นเลย
Linux นี่ก็คนใช้เยอะแต่ว่าคนทั่วๆไปก็อาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ
อืม
แล้วระบบปฏิบัติการที่เป็นแบบว่าระดับองค์กรเลยก็จะมีพวกอย่าง Solaris มี Ubuntu Linux นะ
Ubuntu Linux
มีระบบ Unix นี่
Unix
Unix
นะจริงๆคือในโลกนี้มีเป็นร้อยเลย เพียงแต่ว่าคนใช้น้อยมาก เพราะว่าเขาใช้อยู่แค่บางกลุ่ม เป็นระบบเฉพาะที่ไม่ได้ทำขายโดยทั่วไป
แล้ว
แต่ 80% ของโลกนี้คนเนี่ย 80% นะ แบ่งออกเป็นสักประมาณ
80%
65% ใช้ Windows
65% Windows Windows
อีก 15% ใช้ Mac
Mac
เพราะ Mac ทำขายอยู่บริษัทเดียว
พี่เป็นคนที่ใช้ Mac พี่เป็นคนที่ใช้ Mac
พี่เป็นคนใช้ Mac เครื่อง Mac ของใคร
แต่ตอนนี้อาจจะไม่แล้ว
เครื่อง Mac ของใคร
สตีฟ จ็อบส์
ไม่ของใครเครื่องนั้นของใคร
ของคุณพ่อ
<laughs> คุณยืมเครื่องผมไป
ใช่
แล้วพี่กำลังจะยึดเครื่องคุณพ่อแล้ว
ถูกไหม
ใช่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 
เรียนรู้กันเรื่องของระบบปฏิบัติการนะครับว่าเด็กๆอาจจะเข้าใจว่ามีแค่2ระบบปฏิบัติการแต่จริงๆแล้วโลกนี้มีอีกเยอะมากเลยนะครับมีเป็นร้อยๆเลยเพียงแต่ว่าเขาใช้อยู่ในบางกลุ่มบางที่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเจอระบบปฏิบัติการแปลกๆเราก็ไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้เราก็จะมีความรู้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่จบช่วงที่2ครับเราไปต่อช่วงที่3ของรายการเลยนั่นก็คือระวังภัยไซเบอร์
อืม อืม
ระวังภัยไซเบอร์ ช่วงที่3ของรายการนะครับเป็นช่วงระวังภัยไซเบอร์นะครับ
นะ
ในตอนที่แล้วนี่เราพูดถึงเรื่องภัยร้ายบนคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะฮะเรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหม
ครับ
จำได้ไหมครับเด็กๆ
จำได้
จำได้แต่ไวรัส <laughs> จำได้แต่ไวรัส
ใช่จำได้แต่ไวรัส
<laughs> แต่ไวรัสมีอะไรบ้างเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง
อือฮึ
นะครับ มาตอนนี้ครับเราจะพูดถึงภัยร้ายที่อยู่บนโทรศัพท์มือถือกันบ้าง
มือถือ
น่ากลัวไหมเด็กๆชอบเล่นมือถือ
มือถือ
มือถือนี่มีภัยร้ายและภัยร้ายเนี่ยอาจจะน่ากลัวกว่าบนคอมพิวเตอร์ด้วยนะ
เหรอ
มือถือ
จริงไหมกลัวไหมกลัวไหม <laughs> ไม่กลัว
รีเซ็ตเครื่องได้
เด็กๆไม่ฮะ reset เครื่องได้นี่เป็นไงadvance ละนี่นะฮะภัยร้าย
รีเซ็ตมันก็ยังไม่หาย
บนโทรศัพท์มือถือเด็กๆคิดว่ามีเกี่ยวกับมีอะไรบ้างคล้ายๆบนคอมไหม
มี phishing
Phishing มีหลอกลวงมีเพราะว่าหลอกลวงเนี่ยจะหลอกบนคอมพิวเตอร์จะหลอกบนอินเทอร์เน็ตจะหลอกบนอุปกรณ์อะไรก็ได้หลอกทางโทรศัพท์ยังได้เลยบนโทรศัพท์มือถือน้องแพทคิดว่ามีไวรัสไหมครับ
มีครับ
มีเนาะเพราะว่าโทรศัพท์มือถือก็เปรียบเสมือนกับคอมพิวเตอร์ชนิดหนึ่งถูกไหม
ครับ
บนคอมพิวเตอร์มีไวรัสได้บนมือถือก็มีไวรัสได้
ใช่
แล้วไวรัสบนคอมพิวเตอร์กับบนมือถือเนี่ยลักษณะคล้ายๆกันเลย นะถ้าเป็นพวกไวรัสชนิดที่แบบว่าทำให้เครื่องทำงานหนักขึ้นเนี่ย พอใส่เข้ามาปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะแบบ แพร่กระจายไปทั่วเครื่องเราทำให้เครื่องเราอืดทำให้เครื่องเราทำงานหนักร้อนกินแบตนะแต่บนมือถือเนี่ยอันตรายกว่าบนคอมพิวเตอร์ เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เข้าง่ายกว่า
ไม่เข้ายากพอๆกัน แต่บนมือถือเนี่ยอันตรายกว่าเพราะว่าอะไรเราสแกนจ่ายปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บเราโอนเงิน
อ๋อเราสแกนจ่ายบนมือถือ
เราซื้อของออนไลน์ ใช่ไหมทุกวันนี้นะเราทำธุรกรรมทางการเงินบนมือถือกันเยอะขึ้นถูกไหมครับ
นั่ง
ครับ
มันทำให้ในเนี้ยสามารถโอนเงินถอนเงินออกจากบัญชีเราได้ด้วยมันเลยตกเป็นเป้าของมิจฉาชีพไงมิจฉาชีพบอกโอ้งั้นเราโจมตีมือถือดีกว่าเพราะถ้าเราโจมตีได้เราอาจจะดึงเงินออกจากบัญชีเขาได้แสดงว่าภัยร้ายบนมือถือเนี่ยร้ายแรงมากๆสามารถขโมยเงินเราหมดบัญชีได้เลยนะ
ใช่
หมดตัวได้เลยเคยฟังข่าวไหม ที่เขาแบบว่าโดนหลอกอ่ะ โดนหลอกแล้วก็กลายเป็นว่ามีแอปอะไรก็ไม่รู้ติดตั้งเข้ามาในมือถือเราแล้วก็สุดท้ายเนี่ยโอนเงินเราไปออกมาหมดเลย
นั่นคือทำไมพี่จะเอาแอปที่เก็บตังค์พี่ไว้ในมือถือแต่พี่จะเล่นเกมใน
อ่า
iPad แล้วก็ให้เขาหลอกใน
อ๋อ
iPad
อ๋อเหรอ
ก็จะได้ไม่เสียตังค์
โอ้นี่เป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะครับคือย้ายเครื่องนะฮะให้ไปโดนหลอกอีกเครื่องหนึ่งแทนนะฮะแต่การไม่โดนหลอกเลยจะดีกว่าไหมลูก <laughs> ดีกว่าไหมครับ <laughs> คุณจะไปแบ่งเครื่องนั้นให้โดนหลอกแล้วเครื่องนี้ไม่โดนหลอกทำไมเดี๋ยวมันก็ลุกลามมาอีกเครื่องหนึ่งอ่ะ
น่าจะดีกว่า จริงด้วย
จริงไหม
จริง
เพราะฉะนั้นเราต้องระแวดระวังใช่ไหมครับ
เพราะใช้เน็ตเดียวกัน
อือฮึ
มันใช้เน็ตเดียวกันเออใช่มันอยู่ในวงเดียวกัน
แล้วก็ต้องระวังเน็ตปลอมด้วย
เน็ตปลอมคืออะไรอ่ะ
ใน Flipper Zero ไง
มันจะเป็นเน็ตที่
ฮะ
ปกติเน็ตบ้านเราดีมาก
อ่า
ทีเนี้ยเน็ตปลอมอ่ะมันจะแบบใช้ได้แย่มากอะ
อ่าโอ
แบบเหมือนมี2
้
อยู่ 4G อ่ะ
แค่เรากดเข้าไปปุ๊บเราก็สามารถโดนดึงเข้าไป
อ๋อ แล้วเขาจะหลอก ให้เราไปเชื่อมต่อเน็ตปลอมอันนั้นเหรอ
สมมตินะเราอยู่ที่ข้างนอกอะแล้วเราไม่มี
ครับครับ
hotspot
อ่า
แล้วเราก็กดไปที่เน็ตมั่วๆแล้วก็เข้าได้
มันอ๋อมันจะมี Wi-Fi อยู่ตัวหนึ่งที่ไม่มี password ทำให้เราสามารถเข้าได้ฟรี
ใช่ ใช่
เข้าไปแล้วเป็นยังไง
ก็จะโดนดูดข้อมูลไป
โอ้โห
ในมือถือหมดเลย
นี่โอ้ยเดี๋ยวอีกตอนหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังว่าเขาดูดไปได้ไงแต่มีอย่างนี้ด้วยแต่วันนี้เราจะเรียนรู้กันประมาณนี้ก่อนว่าภัยร้ายบนโทรศัพท์มือถือแบ่งออกเป็นกี่ชนิดบ้างนะครับที่น่ากลัวที่สุดคือหลอกลวง
ใช่ 100กว่าดอล ใช่
เพราะว่า ไม่ต้องไปหลอกเทคโนโลยีไม่ต้องไปสรรหาวิธีการปลดล็อกอะไรให้วุ่นวายหลอกที่จิตใจหลอกที่ความคิดของคนอันนี้ง่ายที่สุดเดี๋ยวเราจะไล่เรียงไปทีละตอนจากนี้ไปนะครับในแต่ละสัปดาห์นะครับจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าแต่ละวิธีการเนี่ยเขามีวิธีการมาแบบไหน แล้วสุดท้ายเนี่ยถ้าเราจะพลาด จุดอ่อนที่เราจะตกเป็นเหยื่อของภัยร้ายเหล่านี้บนอินเทอร์เน็ตนะครับจะเป็นแบบไหนได้บ้างเราจะไล่เรียงทีละตอนบอกให้ละเอียดเลยเพราะรายการเรามีเวลาตั้ง1ปีเราไม่ต้องกลัว
ใช่
<laughs> เรายังมีเวลาอีกเยอะ
แต่บางที
ใช่ถึง
ใช่ไหมฮะ
มันอาจจะไม่ทันก็ได้นะ
2025 เลย
ไม่ทันเลยเหรอ1ปีนี้ต้องพูดได้ทุกเรื่องแล้วล่ะนะไม่น่าจะพลาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วล่ะ
อืม ถ้าไม่ทันนี่ก็ไม่รู้จะทำไงละ
อาทิตย์ละตอน อาทิตย์ละตอน
แต่วันนี้ช่วงที่3ของเรานะครับหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเราต้องไปช่วงที่4ของรายการเรานี่รายการเรามีช่วงเยอะมากเลย
เยอะมาก
ใช
ช่วงนี้จะเป็นสาระความรู้นะครับสำหรับน้องๆหนูๆโดยเฉพาะชื่อช่วงว่าคิดทัน
่ ทันไอที
ไอที
IT
การบูลลี่หรือการเหยียดหยามเป็นการลดทอนเกียรติ คุณค่าและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของผู้อื่น การบูลลี่นอกจากเป็นค่านิยมที่ไม่สร้างสรรค์แล้ว ยังก่อให้เกิดความอับอาย เป็นแผลใจ หรือสร้างความเจ็บปวดให้กับผู้ที่ถูกเหยียดด้วย ดังนั้นถ้าไม่อยากให้ลูกโตไปมีนิสัยที่ไม่ดี ไม่น่ารัก ชอบเหยียดคนอื่นแล้วล่ะก็ ทางทีมงานคิดทันไอทีมีวิธีแนะนำผู้ปกครองในการสอนลูกๆ เพื่อป้องกันไม่ให้ลูกหลานของเรามีพฤติกรรมไปเหยียดหยามคนอื่น ดังนี้ พ่อแม่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูก พ่อแม่และผู้ปกครองต้องไม่ยัดเยียดความแตกต่าง ไม่ใช้คำบ่งชี้ลักษณะภายนอกของเด็กมาแทนชื่อ ไม่ชื่นชมใครเพราะรูปลักษณ์ภายนอก ไม่เปรียบเทียบลูกตนเองกับลูกคนอื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น และควรปฏิบัติต่อเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียม ให้เกียรติและเคารพสิทธิของเด็กทุกคน เพื่อให้ลูกของเราได้เห็นและจะซึมซับเรียนรู้ไปเอง สอนลูกให้เข้าใจในเรื่องของความแตกต่าง ความแตกต่างคือธรรมชาติของโลกใบนี้ ทุกคนมีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง ทุกคนแตกต่างกันด้วยรูปร่าง หน้าตา ภาษา สีผิว เส้นผม เพศ และอีกมากมาย แต่เราต่างก็เหมือนกันตรงที่ทุกคนบนโลกใบนี้มีความเป็นคนเท่าๆกันนั่นเอง สอนให้ลูกตั้งคำถามเกี่ยวกับความแตกต่างของแต่ละคน ลูกอาจสงสัยว่าทำไมคนเราถึงมีความแตกต่างกัน เช่นสีผิว เพศ รูปร่าง ภาษา พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถให้คำตอบ หรือชวนลูกค้นคว้าหาข้อมูลร่วมกัน โดยคำตอบที่ได้นั้นต้องปราศจากอคติอีกด้วย ชวนลูกทำกิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับผู้คนต่างพื้นที่ เพื่อให้ลูกเข้าใจความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากขึ้น อาจชวนลูกออกไปทำกิจกรรมที่มีผู้คนจากหลากหลายวัฒนธรรม หรือศึกษาวัฒนธรรมแต่ละภูมิภาคจาก YouTube สารคดี หรือหนังสือ ทั้งเรื่องอาหารการกิน การแต่งกาย สำเนียงภาษา ขนบธรรมเนียมประเพณี เพื่อให้ลูกเข้าใจว่าในสังคมมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เรียนรู้ร่วมกันในครอบครัวผ่านตัวอย่างที่เห็นในสื่อ ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์การเกลียดชังในอดีต หรือจากข่าวในปัจจุบัน พ่อแม่ผู้ปกครองสามารถนำมาพูดคุยกับลูก ชวนลูกคิด ถกถาม ชวนลูกคิดต่อว่า ถ้าลูกโดนเหยียดจะทำอย่างไร และลูกจะรับมือกับเหตุการณ์นี้อย่างไรได้บ้าง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่พ่อแม่ผู้ปกครองควรปลูกฝังและสอนลูกๆ เพื่อให้ลูกๆของเราเมื่อโตขึ้นมา ไม่เหยียดหยามคนอื่น ใช้ชีวิตอยู่กับผู้คนอื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข
และทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในรายการ Smart Kids เด็กไฮเทค มาไฮเทคแบบนี้กันได้ทุกสัปดาห์นะครับกับพวกเราทั้ง 3 คน รายการนี้นะครับผลิตโดยศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ 10400 เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ www.etvthai.tv แล้วก็ Facebook Page ให้พูดคุยสอบถามแนะนำรายการได้นะครับ facebook.com/etvchannel สำหรับวันนี้หมดเวลาในรายการแล้วครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
คัน
พอชนกันเสร็จเรียบร้อยก็เกิดการรวมตัวเป็นแร่ธาตุต่างๆขึ้น
ไม่
นี่เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เพราะครั้งที่แล้วพ่อบอก
ธาตุอะไรที่มีเยอะที่สุดแล้วหาง่ายที่สุด ในอวกาศแล้วเกิดขึ้นง่ายที่สุดเลย
ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนจริง
โอ้เยี่ยมมากตบมือให้เด็กๆหน่อยเย้ เป็นร้อยปีมาแล้วครับอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลนะครับคิดค้นวิธีการส่งสัญญาณเสียงพอคนรู้แล้วว่าเราส่งสัญญาณเสียงเนี่ยวิ่งไปตามเชือกได้
100 ปีเลย
ใช่ไหมอเล็กซานเดอร์เกรแฮมเบลก็หาวิธีแปลงสัญญาณเสียงนั้นน่ะให้มันเป็นสัญญาณไฟฟ้า แล้วก็ลากเป็นสายไฟไปแทน
อ้าวเป็นสายไฟ
ใช่เป็นสายไฟเลย พฤติกรรมของมันเนี่ยลักษณะคล้ายๆกับเชื้อโรคเลย
เชื้อโรคก็คือเข้าไปทำให้
คือมันเป็นโปรแกรมที่ติดตั้งเข้ามาในเครื่องเสร็จแล้วเครื่องนั้นมีอาการอืดมีอาการร้อน
อ้อจริงด้วย
มีอาการทำงานช้าลงเหมือนคนเจ็บป่วยถูกไหมครับ
เหมือนโควิดเลยอ่ะ
ใช่
ที่เข้าไปในร่างกายเราแล้วก็ทำให้เราป่วย
ครับ
อ๋อคุณพ่อเล่าไป
นี่
แล้วก็จาม
ตอนแรกแล้ว
ใช่นะฮะ